แอป Grab เป็นแอปที่ช่วยให้การเดินทางและการใช้ชีวิตประจำวันของคุณสะดวกรวดเร็วและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ซึ่งไม่ได้มีดีแค่เรียกรถแต่ยังมีบริการอื่น ๆ ที่ครบจบในแอปเดียวเช่น Grab Car รถยนต์ส่วนตัว Grab Taxi เรียกแท็กซี่แบบมิเตอร์ Grab Bike วินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง Grab Food บริการส่งอาหาร Grab Express ส่งพัสดุด่วน Grab Mart สั่งของจากร้านสะดวกซื้อหรือซูเปอร์มาร์เก็ต เพียงแค่เปิดแอปคุณก็สามารถเลือกบริการที่ต้องการได้ทันที เริ่มต้นใช้งานง่ายมาก อันดับแรกให้คุณดาวน์โหลดแอป Grab จาก App Store หรือ Google Play จากนั้นลงทะเบียนโดยใช้เบอร์โทรศัพท์ ตั้งชื่อและใส่อีเมลแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับค่ะ คุณยังสามารถเพิ่ม GrabPay Wallet หรือบัตรเครดิต เพื่อชำระเงินแบบไม่ต้องใช้เงินสด หรือถ้าสะดวกเงินสดก็สามารถจ่ายกับคนขับได้เช่นกัน เรียกใช้บริการเดินทาง ถ้าคุณต้องการเดินทางให้กดเมนู Ride ระบบจะค้นหาตำแหน่งของคุณโดยอัตโนมัติแล้ว ให้คุณกรอกปลายทางที่ต้องการไป แอปจะแสดงข้อมูลที่สำคัญก่อนจองเช่น ราคาค่าโดยสารโดยประมาณ ชื่อคนขับรุ่นรถและทะเบียนรถ ระยะเวลาเดินทาง รวมถึงคะแนนรีวิวของคนขับ นี่คือจุดเด่นของ Grab ที่ผู้ใช้งานสามารถรู้ข้อมูลก่อนตัดสินใจกดจองได้ทำให้มั่นใจ ทั้งในเรื่องราคาและความปลอดภัย สำหรับสายกินต้องลอง GrabFood กดเมนู Food เลือกร้านที่คุณชอบได้เลยมีทั้งอาหารคาวหวานเครื่องดื่ม แอปยังมีโปรส่วนลดและโค้ดโปรโมชั่นบ่อยมาก คุณสามารถสั่งอาหารระบุหมายเหตุเช่น ไม่เผ็ด หรือ รอหน้าบ้าน และติดตามไรเดอร์แบบเรียลไทม์ได้เหมือนบริการเรียกรถ